สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉันฐิติมาจันทรักษ์และนี่คือรายการรากเหง้าแดนใต้ ที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา ที่สถาบันทักษิณคดีในจังหวัดสงขลาค่ะ ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาของคนภาคใต้ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ไม่เป็นแค่พิพิธภัณฑ์ที่ใช้สำหรับเกี่ยวกับโชว์วัตถุโบราณสมัยเก่า แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับรากเหง้าและวิถีชีวิตของคนภาคใต้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันด้วยค่ะ
พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา ตั้งอยู่ที่สถาบันทักษิณคดีศึกษา ตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่จัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวใต้และขนบนิยมในท้องถิ่น ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะ ตลอดจนประวัติศาสตร์โบราณคดี และศิลปหัตถกรรม อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของกลุ่มชน ซึ่งอาศัยอยู่ในภาคใต้ของประเทศไทย พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา เป็นคลังภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของผู้คนในคาบสมุทรภาคใต้ ที่นี่บอกเล่าเรื่องราวจากอดีตสู่ปัจจุบัน ผ่านวัตถุ สิ่งของ และภูมิปัญญาท้องถิ่น
ห้องประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์ ห้องนี้เป็นการแสดงพัฒนาการผู้คนภาคใต้ ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ ถึงปัจจุบัน พบหลักฐานโบราณ และได้รับอิทธิพลจากอินเดียและต่างชาติ เกิดนครรัฐสำคัญ เป็นศูนย์กลางของการค้า ก่อนเข้าสู่การปกครองไทย และยังคงมีชนพื้นเมืองอย่างชาวเลและซาไกที่รักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้ ห้องลูกปัดและเครื่องประดับ ห้องนี้เป็นการแสดงลูกปัดและเครื่องประดับภาคใต้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีวัสดุ วิธีผลิต แหล่งโบราณคดีสำคัญ และตัวอย่างเครื่องประดับจากเงิน ทอง สำริด หิน รัตนชาติ ห้องมีดและศาสตราวุธ ห้องนี้จะแสดงเครื่องมือและอาวุธตั้งแต่สมัยยุคหินจนถึงยุคโลหะ เช่น ขวานหิน หอก ธนู กริชในแง่มุมต่างๆ รวมถึงมีดพื้นบ้าน และวิวัฒนาการด้ามกริช ลายกริช และผลงานวิจัยภูมิปัญญาโลหกรรม ห้องอาชีพหลัก ห้องนี้จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำนา การทำเหมืองแร่โดยแรงงานจีน การทำสวนยางพาราตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง และสวนปาล์มน้ำมันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า พร้อมการจำลองบรรยากาศและเครื่องมืออาชีพแต่ละชนิด ห้องเครื่องมือจับสัตว์ ห้องนี้เป็นการแสดงเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำและสัตว์บก เช่น อวน แห กับดักนก เสือ เก้ง กวาง ที่สะท้อนภูมิปัญญาการเป็นอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ห้องเครื่องปั้นดินเผา ห้องนี้จัดแสดงกระบวนการทำเครื่องปั้นดินเผา เตาเผาโบราณ และเครื่องปั้นดินเผาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบัน รวมถึงเครื่องถ้วยชามจากไทย จีน ญี่ปุ่น เวียดนาม และตะวันตก ห้องผ้าทอพื้นเมือง ห้องนี้จัดแสดงผ้าทอ เครื่องมือ และลวดลาย สะท้อนภูมิปัญญาและวัฒนธรรมภาคใต้ที่มีมาตั้งแต่ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ปี เช่น ผ้ายกเมืองนคร ผ้าทอเกาะยอ ผ้าพุมเรียง และผ้านาหมื่นศรี รวมถึงผ้าต่างถิ่นที่เข้ามาในประเทศไทย
และพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาที่สถาบันทักษิณในจังหวัดสงขลา ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สถานที่ที่เก็บสิ่งของเก่าแก่ แต่เป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับเรียนรู้ที่บอกเล่าเรื่องราวของคนภาคใต้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นหลังสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ หากมีโอกาสอย่าลืมมาเยี่ยมชมกันด้วยตัวเองนะคะ